อัปเดตข่าวราคาหมูขุนสัปดาห์นี้ทุกภูมิภาคยืนราคาแต่ยังคงขาดทุนตัวละ สามร้อยถึงแปดร้อย บาท รายงานจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติวันจันทร์ที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหมูขุนภาคตะวันตก หกสิบหก บาท ภาคตะวันออก หกสิบหกถึงเจ็ดสิบ บาท ภาคอีสาน เจ็ดสิบ บาท ภาคเหนือ หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบเอ็ด บาท ภาคใต้ หกสิบแปด บาท ลูกสุกรขุนเล็ก หนึ่งพันเก้าร้อย บาท บวกลบ หกสิบหก บาท สมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติรายงานต่ออีกว่าปัจจุบันราคาหน้าฟาร์มยังคงอยู่ในระดับ แปดสิบเก้าถึงเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนการผลิตหรือยังคงขาดทุนตัวละ สามร้อย บาทถึง แปดร้อย บาท หลังต้นทุนไตรมาสสี่ย่อตัวมาอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ในกลุ่มซื้อลูกสุกรเข้าขุน ผู้เลี้ยงสุกร สมาคมการค้าผู้เลี้ยงสุกรภาคใต้ และสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมทุน สนับสนุนเนื้อสุกรกับโรงครัวต่างๆ ในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อทำอาหารให้กับผู้ประสบอุทกภัยในหาดใหญ่และหลายจังหวัดภาคใต้